I won't let you go. I need you by my side.
สำหรับใครที่อยาก donate เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วก็สามารถ donate ได้ผ่าน World Wallet ที่หน้าจอหรือว่าใต้ description ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ผม The Destiny นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงแชมเปี้ยน support กันบ้างดีกว่า เพราะว่ายังไม่เคยทำ support ลงช่องเลยนะ แล้วก็มีขอมาพอดี ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเล่น Braum นะครับ Braum เนี่ยเป็น support กึ่งแท้งที่มี CC ค่อนข้างหนาเยอะนะครับ มีค่อนข้างหนาดิ CC ค่อนข้างเยอะ มีทั้ง stun ทั้ง slow แล้วก็ยกศัตรูแบบเป็นหมู่ได้ด้วยนะ แล้วก็กัน เอ ดี ซี ค่อนข้างดีจาก skill สามนะครับ อ่าวันนี้จะมาไม่ไม่มาพูดถึง skill ว่ามีอะไรกันบ้างนะ แต่เพราะว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะจะมาพูดถึงเทคนิคของ Braum กันว่าปกติมันเป็นยังไงใช่ไหมอ่าเผื่อบางคนไม่รู้นะ skill สองสามารถโดดใส่ creep ได้นะครับ นอกจากแชมเปี้ยนนะเนี่ย บางคนวิ่งหาเพื่อนอย่างเดียวเลยโดดใส่เพื่อน แต่ว่าไม่ใช่ครับ skill สองโดดใส่ creep ได้นะอ่ะมาดูเทคนิคถัดมานะครับ Braum มันเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เทคนิคถัดมาของ Braum ก็คือการ cancel animation นะครับ อ่าอย่างที่รู้ๆกัน passive ของ Braum ก็คือเวลาเราโจมตีหรือว่าเราใช้ skill หนึ่งใส่เนี่ย มันจะติด marker อย่างนี้ใช่ไหม ถ้าครบสี่ครั้งอ่ะเพื่อนเราตีหรือว่าเราตีอ่ะครบสี่ครั้งมันจะเกิดการ stun ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวดู นี่คือการตีธรรมดานะเราตีมันจะติดมาอย่างนี้ใช่ไหมพอเพื่อนเรามาตีหรือว่าเราโจมตีต่อครบสี่ครั้งก็เกิดการ stun อย่างนี้ แต่ว่ามันมีการ cancel animation ของ Braum อยู่นะครับ นอกจากการตีปกติแล้วเนี่ย ตีปกติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่า ช้าใช่ไหมสมมติค่อนข้างช้าเลยนะ แต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้มันจะเร็วกว่านะเนี่ยเห็นไหมไวกว่าเมื่อกี้เยอะ การ cancel animation นะ ตีแล้วกด skill หนึ่งก็ตีทันทีเลยเห็นไหมแค่นี้ครับเทคนิค Braum เป็นตัวเล่นง่าย ไม่ค่อยมีอะไรอ่าแล้วก็อย่างอีกอย่างที่จะมาแนะนำก็คือการวางโล่นะครับ โล่นี่สามารถกัน damage ได้อย่างเยอะเลยนะ เราต้องหันทางทิศทางให้ถูกนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้นะ ถ้าเราเปิด skill ไปแล้ว เดี๋ยวไปดูใน gameplay ไป อ่ะมาพูดในส่วนของไอเทมและ rune แล้วก็พวก spell กันบ้างนะครับ ใน patch เนี้ย ตัว sup ที่มันเป็นตัวแท้งอะตัวที่แบบ Blitzcrank อะไรพวกเนี้ย Blitzcrank Alistar Braum อย่างเงี้ยมันเป็น meta อยู่ใช่ไหมพวกเนี้ย เออแล้วส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นรองเท้าชิ้นแรกเลย เพราะว่ามันเป็นมัน fight บ่อยนะต้นเกมอะ เปลี่ยนนี้อ่ะ รองเท้าแล้วแต่สถานการณ์ แบบถ้าเรารับ damage ในเลนเยอะๆก็ออกเป็นนินจาทาบิมาก่อนชิ้นแรกเลย แล้วก็ออก Locket of Solari มากดให้เพื่อนนะได้เกาะ เพราะว่าต้นต้นเกมถึงกลางเกมมันจะเป็นแบบ meta แบบการไปไปไปออเพื่อไป fight กันอะ เดินตามป่าไป fight กันหลายตัวเออถ้าเรามีเกาะอันแรกมันก็ยิ่งดีไง ไอเทมถัดมาเป็นของ support นะครับ เป็น C Convergence นะ เพราะว่าพอเราจะออก C Convergence ได้เราก็เวลห้าพอดี ก็เวลาเรากด Ultimate อะเราเพื่อนก็จะได้เพื่อนก็จะได้ ค่า damage เพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยอันต่อมา อันต่อมาเป็น Protector Vow นะครับ นี่ได้ลด cooldown ด้วย แล้วก็ของส่วนใหญ่อันถัดไปก็จะเป็นแท้งนะ เอ่อโดย meta เนี้ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบตัวที่ยืนนานใช่ไหม support อ่ะ เออ ก็เห็นบางคนก็เล่นเป็น จี เอ อันต่อไปนะ แล้วของแท้ง ของแท้งก็ตามแล้วแต่สถานการณ์นะ สมมติว่าเจอตัวคิเยอะๆอย่างเงี้ย ก็เล่นเป็นโอเมนก็ได้ หรือว่า เอ ดี ที่มันตีเจ็บๆก็อาจจะเป็น Thornmail มาสะท้อนอะไรเงี้ย ประมาณนี้ก็ได้นะ rune ก็มาตรฐานของ support Aftershock ครับ เข้าไปทำ damage แล้วก็กระจาย damage ได้เพิ่ม อยู่กับเพื่อนก็ได้โล่ ก็ Weakness Weakness เวลาเราหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูอ่ะ จะทำให้อีกฝ่ายโดน damage แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ เป็นเวลา ห้า วิด้วย นานด้วย นานมาก สมมติเรา stun เขาได้อย่างเงี้ย เออ เพื่อนเราตีใส่เขาก็จะแรงขึ้น ก็ Loyalty ครับ เพิ่มเกราะให้ เอ ดี ซี อยู่แล้ว แล้วก็ Pack Hunter ครับ ได้ตังค์กับ Move Speed เวลาอยู่ใกล้เพื่อน เวลาเรา assist ได้ตังค์เพิ่ม ห้าสิบ เราได้ด้วยเพื่อนก็ได้เนี่ยดีมากของของ support spell แล้วแต่สถานการณ์นะ ยังไงก็ต้องมีแฟตอยู่แล้วใช่ไหมอันหนึ่ง Ignite ถ้าเล่นเลนคิวก็เป็น Ignite แต่ว่าถ้าเราคิดว่า เราสู้ อีกฝ่ายไม่ได้ เพื่อนเราสู้อีกฝ่ายไม่ได้ อย่างเช่น เป็นเอสเรียวกับจินเนี้ยเราอาจจะเอาเป็น Exhaust มาก็ได้นะ กดใส่จินให้เขาทำ damage ใส่ เอ ดี ซี เราเบาลง อย่างเงี้ยเออแล้วแต่สถานการณ์นะ ประมาณนี้ครับ ไอเทมแล้ว rune อ่ะมาดู gameplay กันครับ Braum sup Ashe Braum rank Emerald sup Ashe ที่เป็นบรอนซ์นะครับ ไม่ได้เหยียด rank แต่เราไปดูกันเดี๋ยว ยังดังกว่าเสียง เบาก่อน อ่ะ มา ไป เริ่มเกมมาออกรองเท้าชิ้นแรกตามที่บอกไปเมื่อกี้ skill หนึ่งอยู่แล้วนะ อัพมา ผมดูค่า stat ตัวเอง เเดินมาปักหวาดกันแก๊งให้ป่าหน่อย จริงๆมันเป็นหน้าที่ป่านะไม่เป็นไร ถ้าปักตัวนี้ก็ดีนะเพราะว่าเราจะได้เห็นป่าเดินไปไหนมาไหนได้ มาช่วยป่าฟาร์ม อย่างที่บอกว่ามันมี passive ตีสี่ทีแล้วติด stun ใช่ไหมเนี่ยมาช่วยป่าฟาร์ม เราช่วยป่าฟาร์มก็ทำให้ป่าเราฟาร์มเร็วนะยิ่งเป็นมัตเตยีด้วยมัตเตยีต้องฟาร์มหลายแคมป์อยู่แล้วไปช่วยเสร็จเข้าเลน support กับเอส ที่อยู่บรอนแอดตัวน้อยนะโดนดึง ไม่ทันอะไร ไปแล้วก็ยืนไป แอดเราเสียแฟตไปแล้ว ยิงผมจะโซนนะแต่ว่าโซนยากเพราะว่าเป็นบิทแข็ง เออก็เลยพยายามยืน save แอดดีกว่า เดี๋ยวมันโดนดึงอีกไม่มีแฟตแล้ว อุ้ยเกือบ ไม่มีอะไรมาก laning phase timing ของบิทแข้งอยู่ที่เลเวลสองนะ timing ที่เก่งของบิทแข้ง ต้องระวังนะเพราะว่ามันดึงแล้วมันยกได้นะ เออเพื่อนเราจะโดนผมก็ได้โดด โดดไปนี่ stun ให้ให้แอดได้เห็นไหม stun ต่ออีกตัวหนึ่งวาง mark stun ต่อเออ เสียแฟตคู่ แอดโดนดึง โดดไป ล็อกผิดตัวแอดตาย เออคุ้มอยู่ ไม่เหลวนะแต่ว่าแอดพลาดไปโดนดึงไม่งั้นไม่ตาย ที่ผมรู้อยู่แล้วว่ามันโซนใช่ไหมแล้วมันก็ ตีผมบ่อยก็เลยออกเป็นนินจาทาบิมา กันแอดอีกฝ่ายโจมตีใส่ เรียกว่าโอเค คุ้มนะ trade เมื่อกี้ ไม่ใช่ trade ดิฆ่าเมื่อกี้คุ้ม กลับมาได้ของกดเลย บิทแข้งอีกฝ่ายยังไม่มีเลย เหมือนเดิมพยายามยืนใกล้ๆแอดไว้เวลาแอดโดนดึงแล้วกดสองตามเข้าไป เห็นเขาดึงไปแล้วจะเข้าไปหน่อยแล้วไม่เอาดีกว่า ไป บิทแข้งดึงเราก็ได้หรือดึงแอดดึงแอดแล้วก็โดดตามเข้าไปนะแก้บิทแข้งได้ก็ค่อนข้างดี หรือว่าดีที่สุดน่าจะเป็นอาริต้านะแก้บิทแข้ง นี่เราเวลห้าก่อน เอ ดี ซี เฮ้ยเกือบคีปเดินมาพอดี แอดเวลห้าแล้ว ตามไปลูก โดนแล้ว โดดไป อันติ แหม ใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูช็อตนี้ไหม โน เออ เออ ตึ๊บ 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 ไหนวะ อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวดูนะ เอาโดนดึง ไหวพลิกพอดีนะยิงอันติเลยนะ เออ ผมเห็นว่า เอ ดี ซี เขาไม่อยู่บริเวณนี้เห็นไหม น่าจะไปตีปูแหละ เออ ก็เลยโดดตามไปเลย สวนเลย ว่า เอ ดี ซี จะมาก็ใส่ไปแล้ว เนี่ย กดโล่อีก เอาไว้ได้ เอาไว้ได้ เออ นั่นแหละ ติดมาร์กไป โดดใส่เพื่อน ตัน วิ่งหนี นั่น double kill สำคัญมากเลยนะ จะเล่น Braum พยายามทำให้อีกฝ่ายติด mark ให้ได้ เดี๋ยวดูนะ อันนี้เอาบิดแข็งได้แล้วใช่ไหม ตอนแรกผมตั้งใจจะหนีแหละ หันไปสวนให้เขาติด mark เห็นไหม หนึ่งครั้งแล้วนะ โดดกลับ ต่อยอีกทีนึงติด mark พอดี วิ่งหนี รอดเลย เออ บิดแข็งเขา fail ด้วยแหละจริงๆ เพราะว่าดึงมาไม่ดูเพื่อนเลย เพื่อนไม่อยู่ แล้วก็เดินไป โดนดึงแล้ว <laughs> โดดตามไป ดูโล่ดิ กัน damage ได้ค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าวิธีใช้อย่างเดียวก็คือ ยกให้ถูกจังหวะ นี่ผมเห็นว่า เอ ดี ซี ผมกลับนะ ก็เลยกลับไปพร้อมกัน จริงๆผมน่าจะควรอยู่รับ wave แต่ว่าไม่เป็นไร กันเขาแบบเดินมาทีหลังแล้วเขาตายอย่างเงี้ย เฮ้ย ยิงไปไหน ยิง ulti เพื่อกันป้อมครับ โอ้โห genius สองร้อย ไอ คิว เพื่อ ยิงเพื่ออะไร นี่มึงโดนดึงก็ตายอย่างเดียว อุ้ยเกือบติดคลิป โอ้โหน่าจะโดนดึงอีก ตอนแรกว่าจะไปช่วย หาตังค์จากหวาดสักหน่อย โดนไหม ไม่โดน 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 โดนแล้วแหละ อุ้ย โดน ไม่โดน อย่างห้าว ฆ่าได้สองตัว อย่างห้าว เอ ดี ซี คนนี้ คว้างติดรถ เห็นเพื่อนมา เต็มตัวจะเปิดให้เพื่อนแต่ว่า หายเฉย หายหมด เน่ มังกรกันเพื่อน โดนดึงอีกแล้ว โดดไป กดโล่ อันติลอยสอง โอ้โห เป็นไง แหม ดูดูไหมดูไหม ดูแอดโดนดึง ไม่หลบอะไรเลย ผมก็โดดตามไปเห็นปะ โดดตามไปเพื่อจะตอนแรกจะเป็นตีแต่ไม่ทัน เออ กดโล่ก่อน ไม่ตาย ไม่มีโล่เรา กดตียกสอง เดินไปสตันแอดอีกตัวหนึ่ง อืม แฟนหนี ครบแล้วนะ หน้าที่เรา หมดแล้ว สตันได้สองตัวก็พอแล้วนะ โดน ผมพลาดเองไม่ได้ยกโล่ ไม่เป็นไร จริงๆเล่น support ไม่จำเป็นต้องแบบเอาหน้าถูจนตายนะ ก็คือแบบเราหมด skill แล้วถอยออกมาก่อนก็ได้ แล้วค่อยเข้าไปช่วยเพื่อนใหม่ตอน skill เรามา ไม่ใช่แบบเรามายืนชิดกับเพื่อนจนเราตายเอง หลักๆเล่น Braum ก็คือพยายามติด passive ให้ อีกฝ่ายให้ได้นะ เพราะว่าตีสี่ครั้งมันก็จะ stun ใช่ปะ แค่นั้นแหละ หลักๆ เมื่อกี้ตอนที่ซิกโดนซิกมันแฟนหนีผมก็โดดตามยีไป slow ให้เขาแม้แม้ก็ไม่ได้ kill แหละ เอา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  ที่ เอเมอรัลซับบลอน ไป แล้วมันจะลงไปล่างแต่ว่าแมวแหละ ไกลเกิน เดี๋ยว ไอ้นี่เราตาย เดี๋ยว เอ ดี ซี เราตาย โดนดึงบ่อยเหลือเกิน ไม่โยกหลบอะไรทั้งนั้น มีแข่งก็ไม่รู้ทำอะไรนะ เหมือนโยน เออ เอาเพื่อนเอา เหมือนจะรัดคีป เอ ดี ซี แล้วก็ โยน เออ หรือว่าเขาไม่นึกว่าจะตายหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เข้ามาสิครับ เป็นการคีปดันมาก assist เจ็ดแล้วนะ ดีมากเลย สิบสามตัว assist เราทำไปเกินครึ่งอีก เอาเรียบร้อย กดโล่ให้ เดินถอย ถอยเพื่อนถอย น้องคนนี้ เอาให้เราซะงั้น ยิงให้เหรอ ดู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 มันดูมัน นี่ขยันฟาร์มไป เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวให้ดูเซอร์ไพรส์นะ ป้อมแตกก็เดินลงกับเพื่อนนะอันนี้มาปักหวัดลึกๆจะได้รู้ว่าป่าเขาเดินไปไหน เป็นไปได้พยายามเดินปักหวัดลึกๆเลย เฮ้ย เกิดการบวกเอออติ ได้สองตัว สตันไปหนึ่งตัว ตายไม่เซ็ตกดโล่ให้ทีนึง เออ ไม่ตาย เออ คุ้มไหมวะ คุ้มก็ได้ เออ ตายแรกตัวหนึ่ง ตายคนเดียว เก็บไปสี่ ต่อ อันนี้สกอร์ แอดห้าหนึ่ง ยีแปดหนึ่งชนะแล้วตอนนี้ ดูแอดเริ่มออกของแปลกๆแล้วใช่ไหม เดี๋ยวมีหนักกว่านี้ ไป อ่ะ ประมาณนี้ ทำอะไร เขาทำอะไรอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอออันนี้อันนี้ตลก อันนี้ตลก เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ผมดูอยู่นะ เขาไม่ตีนะวิ่งเฉย วิ่งเฉย ตีเมื่อกี้ได้คิวแล้ว แล้วดูตาม เรียบร้อยตายคู่ ผมไม่น่าบ้ายอตามไปเลย ไม่ดีได้ไง ตายคนหนึ่ง แอดคนเดียวตายสาม แอดคนเดียวทำเพื่อนตายสาม ไป เกิดเกิด อ่ะ มา เกิดมาแล้วไปกลางต่อ เฮ้ย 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 โยนเหรอ อันติไปดิ ไอ้บิทแข้งมันโยนนะดูมันดูมัน แต่เรียกเพื่อนเอามาก่อน เพื่อนชวนเอาบอลลอนก็เอา กันไม่ได้หรอก ไม่รู้ตอนแรก ลืม เป็นวินวอลยาสุโอะในคอมกันได้ ในไวเล็บกันไม่ได้ มึงเลยเดินออกมาโซนให้เพื่อน น่าจะฆ่าได้แหละ สองคนเมตรพอ ยังกบไปตัว แขนเขาคงแขน
The darker the night,
เหมือน support แย่งกบ
brighter the stars.
เฮ้ย เฮ้ย กดโล่ damage ไม่เข้าเลย มีโล่ ดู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 โยนโยน มันโยน เฮ้ยเขาอยู่กันเยอะนะ ดูกลับบ้านก่อน ไป แต่นี่พลิกยากชนะอยู่แล้ว เดี๋ยวดูนะ เออ นี่แหละ รู้สึก ได้ป่าวะ เข้าไปช่วยเซตนะ เนี่ย โอเค เซตรอด รอดป้อนติเราเลยนะ ไม่งั้นมันตายไปแล้ว เดินไม่ดู ใช่ปะ เออ โดนดึงเฉย เกือบตายเลย ดูยกสามตัว มาสตันไปอีกตัวหนึ่ง นี่กดโล่ให้เซตเพราะว่ากลัวเซตโดนอีกในตายนะ ไม่รู้ติดอีกในหรือเปล่ากดไปก่อน กูดาวมันก็ไม่ได้นานนะ ว่ากดในไฟอะดีกว่า เพราะมันได้โล่ทุกคน ได้โอเมนแล้วกลับบ้านเอาของก่อน คนที่ตีเราตีเราช้าลงด้วยนะโอเมนอ่ะ อ่านี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มี big surprise ผมบอก เฮ้ยอะไรมาไม่ทัน อ่านี่นี่ ออกอะไรมึง ออกของอะไรไม่รู้นะแต่มันเกิด ว่าเออออกของทำไมมันแปลกๆวะเออมันยิงช้าแรงก็ไม่แรง โอ้โหดูมันออกของ มันฆ่าได้หก อ๋อผมซับมันดีนะตอนแรก เออเออถ้าทีมแบบทรงๆนั่นคือแพ้แล้วเจอแอดของเงี้ย แอดของเขายังของดูดีกว่า ออกตามตามหลักแอดมากกว่า นี่เหมือนจะขึ้นเป็นไอ้นี่ด้วยนะขึ้นเป็นมานามูเนะด้วย เพื่ออะไรไม่รู้ นี่ผมไม่มีอะไรจะออกแล้วออกกันเวทดีกว่ามาเล่นเล่น ออกมากันซิก เหมือนจะมีประเด็น
On my way.
บอกเพื่อน บอกเพื่อนว่ากำลังไปเปิด มาเร็วเพื่อนมาเร็ว อืมวันช็อตไป เฮ้ยโดนดึง ยีมาเออยกสามตัวไปอีก
Enemy slain. Rampage.
จุดอีกในพิธีตาย
Killing spree.
ไปจบแล้วตอนนี้
You are on a killing spree.
ยกทีละสามตัว
Down.
ถ้าเรายกช้าก็จะโดน damage เหมือนเมื่อกี้นะ เล่น Braum พยายามใจเย็นเปิดได้ก็เปิดนะเปิดช้าเดี๋ยวตายก่อน มันไม่ได้ถึกขนาดนั้น บายแล้วก็เป็นเกม ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
Victory!
นี่เล่นตามปกตินะผมไม่มี Braum ปกติไม่ได้เล่น sup ได้ เอ็ม วี พี เดี๋ยวดูสกอร์ นี่ สี่สามสิบหก แอดบลอนที่เราซับหกสองเก้าออกอะไรของมันไม่รู้ ตังเยอะด้วยหมื่นสี่ตังโคตรเยอะเลย นี่ก็อะไรไม่รู้ <laughs> ผมไม่เป็นไรเขาเกิด อ๋อมันออกนี่เองเออว่ามันโยนแปลกๆ เออมันน่าจะหัวร้อนจนออก มา เอ็ม วี พี ไป ดู stat กัน ทำ damage ไปแปดพันนะก็มัน เออก็ไม่ขี้เหร่เกือบเท่าเกือบเท่ากลางเลย เล่น support ทำ damage เกือบเท่ากลางเฉยกลาง damage น้อยมากแล้วก็รับ damage ไปหมื่นสอง support เซตรับ damage เยอะกว่าเซตไตเยอะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ Braum support ก็หลักๆคือพยายามติด ติด passive ให้ศัตรูให้ได้อะเออเดินไปตีธรรมดาก็ได้ skill หนึ่งก็ได้ ใน fight อะอย่าเดินอย่างเดียวอย่าเดินแบบยกโล่อย่างเดียวเดินไปตีเขาให้ติด passive ให้ได้เงี้ย แล้วก็ ultimate ใช้ ในเวลาสำคัญอาจจะเป็นการเปิดหรือว่าเข้าไป save เพื่อนก็ได้ เออแล้วก็โดดโดดเนี่ยโดดใส่ creep ได้โดดใส่เพื่อนได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการโยนยกโล่อะยกให้ตรงทิศทางกับ damage ที่เราจะได้รับนะ ยกผิดทางก็ไม่กันนะครับ อ่าก็มีประมาณนี้ครับ Braum สำหรับบอล support อ่าถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ